สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ เก้า กับ หนึ่งนะคะ ก็จะมี เจ็ด เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก นะคะ หนึ่งก็จะมี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ เก้าหกหกเก้า นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ สี่ห้าห้าสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ก็หนึ่งหกไปด้วยเนาะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นเนาะ ชุดเด่น ชุดกันนะคะ สำหรับใครอยากเข้าห้องไลน์นะเข้าห้องเรียนตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นฟรีให้นะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ ฟรีนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า